สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกกาไปซอยบุญแจกเฮือนสาวเอ็มเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญแจกหาแม่เฒ่า หลังจากแม่เฒ่าเพิ่นเสียแล้วแล้วก็เฮ็ดบุญแจกภายใน3มื้อต่อมาเนาะสาวสุกก็ไปซอยตั้งแต่เช้าพู้นแหละหากะสิได้มาพักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ว่าสิไปอีกประมาณรอบแลงแขกเพิ่นน่าสิมาโมบุญตอนแลง สาวสุกก็ไปซอยเพิ่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นหั้นแหละพี่น้องแล้วก็ได้ผ่ามังโมเนาะผ่ามังโมให้เขาเจ้าลงไปจังหันเพลนะพี่น้องสันเพล ก็เลยได้กาบมันมาบักหลายๆหน่วยใหญ่ก็เลยคิดฮอดแบ้ก็เลยอยากเอามาให้แบ้เฮาเพราะว่าน้องน้อยจับแบ้เถิกมาผูกไว้แล้วก็ ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งนะพี่น้องมันก็บ่ค่อยมีอันแนวกิน ยอดกฐินเฮาก็หักให้เบิดแล้วจนป่งบ่ทันหน้าแล้งนะก็เลยว่าโอ้เอากาบมังโมมาพันให้ลองเบิ่งบางเทื่อเพิ่นสิแบบกินดีเพราะว่าเฮาเลี้ยงแต่ละเทื่อนี่กาบมังโมนี่ป๊าแบ้มักขนาดเนาะ ไป สาวสุกก็เอาแบ้มาผูกไว้อยู่นี่เพิ่นก็กำลังเล็มหญ้ากินนะคะพี่น้องแต๊ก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  มากินมังโมแล้ว แต๊ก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  มากินมังโมมากินมังโม ดุกดิกก็สิกินบ่ ดุกดิกก็สิกินมังโมเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้ เอาแบบนี้เด้ อ่ะนี่นี่นี่ โอ้ดุกดิกก็กินเด้อพี่น้อง <laughs> เอาสิพันหาโซนก็ยากบ่บัดนี้หั่นนี่ว้า หมาก็ยาก บ่ได้ว่าแต่แบ้โห <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่น้องดุกดิก <laughs> น้องน้อย เบิ่งดุกดิกนี่นะ เฮ็ดได้สิคาบกินอันกาบมันเลยอันนี้เอานี่เอานี่ หากะเกลือเข้าวังใดนี่ได้ดุกดิกนะ โอ้หมาเฮามักกินมังโมเอาโซน โอ้กินกรอบๆเลย สาวสุกว่าสิซื้อโครงไก่มาให้หมาพี่น้อง FC ตกใจเพิ่นว่าโอ้ ซื้อมาให้บ่ได้ช่วงนี้เพิ่นว่ามันอันนั้น ไก่มันก็เป็นภาค ป้าบ่ทันให้แบ้ซ้ำหมาสิกินเบิดแล้ว ใหญ่โพดบ่ โซนพอแล้วสิให้แบ้ ว้าหนูน้อยพังเสียงกรอบๆเลย โซนเอาโซนก็รออยู่ มันดื้อก็ได้มามัดไว้แบบนี้แหละพี่น้อง จังว่ามันสิแข็งพอบ่จักคันว่าอันมีกาบมันนี่เนาะ ก็เลยว่าสิลองปอกออก สิลองใส่ซับกันลองเบิ่งว่าเพิ่นสิกินตัวใด ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນຄຣິສມາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັນຄຣິສມາດນີ້ຈະໜາວເປັນພິເສດ. ມື້ເຊົ້ານີ້ໜາວຂະໜາດເລີຍ, ມື້ຄືນນີ້ກໍໜາວ. ຕົກແລງໄປຖ້າເບິ່ງເດີ ແຮງໜາວອີກແລ້ວມື້ນີ້. ຜູ້ແບ້ກໍໄປເລັມກິນຫຍ້າແຫ້ງ ເອົາໄປຜູກຈຸດນັ້ນຜູກຈຸດນີ້ ຜູກຈຸດໃດກໍຫຼຽວໄປ ຍາມນີ້ມັນກໍແຫ້ງແລ້ງເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍາມ ໄປ ດຸກດິກອອກກ່ອນ. ໂໜງ <laughs> ດຸກດິກອະນະ ຊິກິນຮອດກາບແຂງມັນ. <laughs> ເອົາໄປຫຍ້ຳກິນມັນເສີຍບາດນີ້ ກິນໄດ້ບໍ່ໂຊນ? ວິຕາມິນເນາະ. ແຕັກໆໆໆ ມາພີ້ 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 ມາກິນໝາກແຕງໂມພີ້ ມາໄວ ມາພີ້ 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 ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ນະ ນີ້ນະ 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 ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ ເອົ້າ ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ເດ້ ຫັ້ນເດ້ ຫັ້ນເດ້. ໂອ້ ໃຫຍ່ໂພດບໍ ຕອນໃຫຍ່ໂພດບໍ? ໂອ້ ກອບໆເລີຍ ອະລ່ອຍເມົາມັນເລີຍ. ໂອ້ ໂຊກດີເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວສຸກໄດ້ເອົາກາບໝາກໂມມາຫຼາຍເລີຍ. ໄປໃສກໍຄິດຮອດແບ້ ຄິດຮອດໝາ. ໂອ້ຍ ເອົ້າ ໂຕຫວານໆນີ້ ໂຕຫວານໆກອບໆນີ້ກໍມີຢູ່ນີ້. ຈັກເຂົາເຈົ້າຊິວ່າຈັ່ງໃດ ເຂົາເຈົ້າເຫັນສາວສຸກຫິ້ວກາບໝາກແຕງໂມມາ ສາວສຸກວ່າເອົາເມືອໃຫ້ແບ້ວ່າຊັ້ນ. ຈັບແບ້ມາລ້ຽງ ແບ້ບໍ່ມີແນວກິນ. ປອກກາບກ່ອນເພິ່ນຈຶ່ງກິນງ່າຍ. ພີ້ ມາກິນໝາກແຕງໂມພີ້ ເອົານີ້ ນີ້ ເອົານີ້ ນີ້ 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 ເອີ ຢຽບເຊືອກໄວ້. ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ ມາໄວ ມາໄວ ກິນໝາກແຕງໂມນີ້ ນີ້ ນີ້ ເອົານີ້ ເອົານີ້. ອ້າວ ເປັນພີຊ່າງບັດນີ້ ຢ້ານໝາເລີຍບໍ? ເລັມຫຍ້າແຫ້ງມັນກໍບໍ່ມີແຫຼະ ຫຍ້າຍັງບໍ່ປົ່ງເນາະ. ກິນໝາກແຕງໂມໄວ້ ພີ່ນ້ອງ. ສາວສຸກວ່າຊິມາເລົ່າສູ່ພີ່ນ້ອງ FC ຟັງ. ໂອ້ຍ ແລ່ນໄປລະ ຢ້ານໝາ ພີ່ນ້ອງ ແບ້ເຮົາ. ຄືມື້ນັ້ນທີ່ສາວສຸກໄປສົ່ງສະການແມ່ເຖົ້າສາວເອັມເນາະ ເຂົາເຈົ້າຫວ່ານຜົນຫ້າແກ້ວ ກໍຄືມີເງິນມີເຂົ້າສານ ເຂົາເຈົ້າຫວ່ານເນາະ ໃຫ້ແບບໃຫ້ຄົນເກັບ ບາງເທື່ອໃຜເກັບໄດ້ກໍເອົາໄປສ່ຽງໂຊກຫັ້ນນາ. ສາວສຸກກະໄປຢືນຂາຍນ້ຳ ຂາຍນ້ຳແລ້ວພໍດີເຂົາເຈົ້າມາຮອດທາງເຂົ້າປ່າເນາະ ເຂົາເຈົ້າແລ້ວຫວ່ານມາພີ່ນ້ອງ ຫວ່ານມາ ຫຼາຍຄົນກໍຍາດກັນເກັບ ແລ້ວມີໃບໜຶ່ງຫວ່ານມາຮອດສາວສຸກ ສາວສຸກເກັບທັນ ເກັບທັນໄດ້ໃບ 1000 ກີບ ແລະພໍດີເອົາມາເປີດເບິ່ງເນາະ ສາວສຸກກໍເອົາມາຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
สาวสุกเอามาเปิดเบิ่ง เอามาเปิดเบิ่งว่า โอ้ เป็นตัวเลขใดเนาะ นี่เด้ นี่พี่น้อง ตัวเลขเพิ่นอยู่นี่เลย น้องน้อยซูมให้พี่น้อง FC เบิ่งนะ สาวสุกอันเอาแต่เลขท้ายเพิ่นนี่พี่น้อง 705 เนาะ เปิดเห็นมื้อนั้นเนาะ แล้วสาวสุกก็เว้าว่า โอ้ ว่า จักว่าแม่เฒ่าเพิ่นสิให้เฮงบ่จักว่า เฮาเก็บได้ใบเดียว แล้วพอดีแบบเฮาก็บ่ได้ซื้อหลายโตนะพี่น้อง โดนโดนสาวสุกจะได้เสี่ยงโชคเทื่อหนึ่ง ถ้าว่าอันมีเก็บเงินได้นี่ สาวสุกมักจะเสี่ยง แล้วสาวสุกกะลองเสี่ยงเป็นเลขอัน นามเลขสิง ฝั่งลาวเฮาจะเอิ้นนามเลขสิงเนาะ 054585 นะพี่น้อง นามเลขสิง 05 นี่ก็เป็นเลขสิงเนาะ แล้วสาวสุกก็ซื้อ 054585 สาวสุกซื้ออันนำหมู่ในอันเฟซเนี่ยพี่น้อง สาวสุกก็ภาวนาอยู่ได้ว่า ให้ลูกหลานถืกแหน่เด้อแม่เฒ่าเอ้ย เฮงก่อนปีใหม่ว่าซั่น แล้วก็พอดีซื้อแล้ว ต่อมา มาลุ้นตอนเพิ่นอันกำลังเฉลยอันเลขออกนะ และเป็นเลขสิงอีหลี สาวสุกจนตะลึงว่า อ้าว ว่าซั่น เฮงว่าซั่น สาวสุกก็ซื้อกะโตอันนำเลขเงินนี่แหละพี่น้อง นี่เด้ ซื้อกะโตนำเลขเงินในโทรศัพท์นี่เลย ซื้ออัน 0550 นี่เนาะ แล้วกะ 4585 แล้วกะ 07 เนาะ สาวสุกเอาแบบกลับหน้ากลับหลังไปมา สาวสุกซื้อโตละอันเด้อ โตละ 5,000 กีบ ที่ถืกนี่พี่น้อง 5,000 กีบ ก็ประมาณ 8 บาทเนาะ ประมาณ 8 บาท สาวสุกซื้อ 7-8 บาท 705 ก็ซื้อบ่ออก 705 พี่น้อง มื้อมันออกนะ มันออก 285 ป๊าดโต ออกในนามเลขสิงนี่เลย พอดีสาวสุกก็ถืกโต 5,000 กีบ หรือว่า 7 บาท 8 บาทนี่แหละพี่น้อง แล้วตื่นเช้ามาเขาเจ้าก็โอนเงินมาให้เนาะ โอนเงินมาให้ คือสาวสุกซื้อนะ สาวสุกอันถืกลบค่าเลขค่ะ สาวสุกซื้อแล้วค่ะ สาวสุกว่าอันถ้าเลขออกแล้วจึงจ่ายเด้อพี่น้อง แล้วอันค่าเลขนะได้ 450,000 กีบ แล้วเพิ่นลบค่าเลขออก 45,000 กีบ ก็เลยเหลือ 405,000 กีบเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเฮงปีใหม่แล้วเนาะพี่น้อง บ่คิดว่าตัวเองจะถืกเลขในปีนี้ ປະມານຈັກຮ້ອຍເນາະ ອັນເປັນເງິນໄທເນາະ ເບິ່ງຫານເບິ່ງກ່ອນເດີ 450,000 640 ໄດ້ 700 ກວ່າບາດພີ່ນ້ອງ ຊື້ໂຕໜຶ່ງປະມານ 7 ບາດ 8 ບາດ ສາວສຸກໄດ້ 700 ກວ່າບາດ ຖືວ່າເຮັງແລ້ວ ປີໃໝ່ຖືກເລກເນາະ. ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍໃຫ້ສາວສຸກເຮັງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີຄົນຖືກອັນຫຼາຍຫຼືບໍ່ມື້ນັ້ນຫັ້ນນະ ແບບຫຼາຍຄົນກໍເກັບໄດ້ຫຼາຍໃບ ສາວສຸກຫາບໍ່ເອົາຫຼາຍໃບ ເອົາໃບດຽວພໍ ພັດເຮັງຊ້ຳ. ເຮັງປີໃໝ່ໄດ້ 700 ກວ່າບາດ 700 ນິດໆ ດີກວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກະມັກໃຫ້ເຮັງໄດ໋ ໄດ້ຍິນສາວເອັມເວົ້າ ສາວເອັມກະຖືກງວດທີ່ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເສຍ ງວດທີ່ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເສຍນະກະ ອັນ ເພິ່ນຖືກໂຕລະ 20,000 ກີບພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ສາວເອັມ ສາວສຸກພັດບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກຮອດໂຕ 20 ນະ ເຄີຍຊື້ແຕ່ໂຕ 5 ສູງສຸດແດ່ກະໂຕ 10,000 ກີບ 10,000 ກີບກະໂຕລະ 15 ບາດເນາະ. ຖືວ່າເຮັງແລ້ວ ດີໃຈຂະໜາດຕອນເລກອອກ ຕອນເລກອອກແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຫາມາຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍຊື້ໜ້ອຍເນາະ ເສຍດາຍຊື້ໜ້ອຍເນາະ ວ່າຊັ້ນ. ໂຊນ ໄປ ໄປລົງໄປ ແບ້ມັນຢ້ານ ໄປລົງໄປ ດຸກດິກໄປ ໄປ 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 ມາພີ້ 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 ມາກິນໝາກໂມພີ້ ກິນໝາກໂມພີ້. ຫັ້ນ ຢ້ານແບ້ ຢ້ານໝາອີ່ຫຼີ. ບັດເຮົາປອກກາບແລ້ວມັນກໍອ່ອນແຊບຢູ່ໄດ໋ນີ້. ອັນນີ້ກໍໜ້າຊິກິນກຸ້ມສອງມື້ສາມມື້ພຸ້ນລະນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນມີນ້ຳໜັກຂຶ້ນແດ່ເນາະ. ອັນນີ້ກະເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນອີ່ມປານໃດນະ ຄັນປ່ອຍໄປນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິອັນໄປຢູ່ນຳຝູງແບ້ເຂົາເຈົ້າເລີຍ ມັນຕິດໂຕແມ່ເດ້. ກໍເລີຍວ່າເອົາມາຜູກລ້ຽງແບບນີ້ ເພິ່ນໃຫຍ່ແລ້ວກະຈັ່ງຂາຍເພິ່ນ. ກິນ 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 ຫັ້ນເດ ເລັມໜາມ ອັນຫຍ້າຍຸບຫັ້ນເດ້ ໃບຫຍ້າຍຸບຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນເລັມ. ເສຍດາຍເນາະ ມື້ນັ້ນຫາ ທີ່ສາວສຸກເກັບໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ສາວສຸກເກັບໄດ້ຫາ ມື້ວັນທິດ ຕໍ່ມາສາວສຸກກໍມາຊື້ມື້ວັນຈັນ ຊື້ອັນຫວຍນີ້ ເສຍດາຍອັນລືມວ່າຕົວເອງເກັບໄດ້ ລືມອອກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງ. ບາງເທື່ອພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນກະຊື້ຫວຍລາວເນາະ ໃສ່ກະຖືກນຳກັນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບຄົນລາວເຮົາຊື້ເລກນີ້ມັກຈະຊື້ແບບເລກເສືອ ເລກສິງ ເລກຊ້າງ ເລກໝາ ເລກແມວ ມັນຊິມີນາມສັດສາມໂຕນະພີ່ນ້ອງ. ພີ້ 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 ກິນພີ້ ອັນນີ້ ນີ້ ນີ້ ກິນ.
ฮะ คือบ่กินปานใด ยังไปมักอันเล็มหนามหญ้ายุบอยู่ มันแข็งบ่ หรือว่ามันตอนใหญ่ แต๊ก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  อันนี้ แต๊ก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  แต๊ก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  นี่ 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 ฮะ บ่กินเสยน้องน้อย คือบ่กิน เพิ่นบ่มักบ่จัก เพิ่นบ่เคยกินแล้วเพิ่นบ่มักบ่จัก เอ้า สิไปไสบัดนี้ เอาให้ดุกดิกกินซะ ดุกดิกมาพี้ มาพี้ละ ยำมาพี้ โอ้ ใหญ่โพดเนาะ เออ ใหญ่โพด ใหญ่โพด ตอนเว็นส่ำนี้พออยู่อยู่ได้พี่น้อง ลมอยู่แต่ก็บ่หนาว เพราะว่ามันมีอายอุ่นจากแดด แบ้นี่บ่มักกินเสย แบ้น้อยโตตะกี้ยังมักกินเลย โตนี้พอบ่มัก แต๊ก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  มาพี้ เอ้า สิไปไสบัดนี้ มาพี้ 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 กินหนามหญ้ายุบ กินใบอันในหญ้ายุบนะ เพิ่นมักกินเนาะ มาพี้ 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 เอานี่ เอานี่ นี่ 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 เอานี่ นี่ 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 แต๊ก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  ยังบ่กินซ้ำ คือมันยังน้อยอยู่แบ้อันนี้ค่ะพี่น้อง คันขายก็ยังบ่ได้กำไร ก็เลยว่าอยากเลี้ยงให้เพิ่นใหญ่ ผัดเบิ่งอันยอดกระทอกยอดกระถินผัดบ่มีหลายหั้นนะ จักสิว่าจั่งใด สะออนยอดกระถินอยู่ไทย เสียดายมื้อนั้นที่สาวสุกมานะ ลืมเก็บใส่ถุงแล้วกะบ่ให้ลมเข้า เก็บมาไว้ให้เพิ่นกินได้เป็นทิศพู้นใดเนาะ เคยเก็บมาตอนนั้นหาอิ่มแบ้เฮา ลืมคักลืมแน่ ต้นกระถินอยู่หน้าอันทางหาบักหลายๆ อันนี้ นี่ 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 บ่กินเสย ให้หมาโซนกินซะบ่ มันก็ติดแบบนี้ พอได้เล็มอยู่ แต๊ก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  ดุกดิกก็มักขนาดเนาะ เอานี่ เอานี่ โอ้ ป้า ช่วงนี้หมากโมยังบ่ทันมีเลยพี่น้อง ยังบ่ทันมีหลาย ที่เขาเจ้าขายอยู่แคมทางค่ะ แต่เก่ามันสิมีเต็ม แต่ว่ายังบ่เห็น ช่วงนี้หมากโมแพง เฮาก็ยังบ่ทันได้ซื้อมากิน ถ้าซื้อมากินก็สิแบ่งกินดอกดุกดิกเอ้ย <laughs> เอานี่ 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 ใหญ่โพดบ่นี่ หมาเฮามักกินหมากแตงโม ยังบ่ได้ซื้อมากิน ซื้อมากินแล้วสิให้กินเด้อ เอานี่ พอดีมีเศษแดงๆ มันหล่นลงอยู่นี่ นี่ นี่ หมาดุกดิกก็คือว่าไข้ขึ้นหลายเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็เนาะ อุ้ย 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 เด้ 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 ตื่นหนุ่งน้อยบ่ เอานี่กินนำเดียวนี่ฮะ กินนี่ คว่ำซะบัดนี้ แล้วจ้อย เอากินนี่ เอาโซน แบ้บ่กินหมาก็ยังกินก็ยังดี วันที่ 1 ออกบ่หวยไทยวันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 ปีใหม่ หรือว่าเพิ่นออกที่ 31 บ่จักเนาะน้องเนาะ อยากถืกอันหวยไทยสักครั้งในชีวิตเด้ เฮงปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ สาวสุขก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อ สบายดี บ๊ายบาย